ต้อนรับเข้าสู่เดือนมหาสงกรานต์ ONE สาดความมันไปยังแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกแบบชุ่มฉ่ำหัวใจ โดยมี สาม นักชกไทยฟอร์มร้อนแรง อย่างเสือแบล็ค ทอพาน สี่สิบเก้า เด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า และทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ให้คอยส่งกำลังใจเชียร์กัน ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด ที่จะถ่ายทอดสดผ่านสนามมวยลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ คู่เอกนำรายการลิเกียนเออร์เซล สุดยอดนักสู้วัย สามสิบเอ็ด ปี สัญชาติสุรินามดัตช์เจ้าของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ผู้ไม่เคยแพ้ใคร เตรียมกลับมาคืนสังเวียนลุมพินีเป็นครั้งที่ สาม เพื่อทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์แชมป์คิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งที่ ห้า พบกับทางด้านอเล็กซิส นิโคลัส นักสู้ฝีมือฉกาจวัย ยี่สิบห้า ปีจากฝรั่งเศส ส่วนคู่รองของรายการเดือดไม่แพ้กัน ไทรูโทโล ราชันปล้ำจับล็อกรุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ วัย ยี่สิบ ปีจากสหรัฐอเมริกา เตรียมสานต่อความยิ่งใหญ่ของตนเอง ด้วยการป้องกันบัลลังก์แชมป์ครั้งแรก พบกับไอแซค มิกเซล จอมรัดซุปเปอร์สตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีจากออสเตรเลีย ที่ทั้งคู่ถูกขยับโปรแกรมออกมาจากศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนแฟนกีฬาชาวไทย เตรียมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเสือแบล็ค จอมบูเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบุรี เตรียมกลับมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกเป็นไฟต์ที่สอง พบกับทางด้านวลาดิเมียร์คุสมิน มวยหมัดอันตรายวัย ยี่สิบหก ปีจากรัสเซีย คู่แข่งเก๋าเจนจัดกว่าทุกคนที่ผ่านมา ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ นอกจากนั้นยังมีเด็ดดวงเล็ก เจ้าของฉายาแข้ง ห้าจี วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากขอนแก่น ดีกรีแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่นหนึ่ง ขึ้นเวทีทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยอีกคน โดยในไฟต์นี้จะเป็นการเปิดตัวใน ONE ครั้งแรก รองข้ามสายบู๊กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ โดยจะพบกับคู่ปรับหน้าคุ้นจากญี่ปุ่น ทาอิกิ นาอิโตะ วัย ยี่สิบแปด ปี ที่หวังมาล้างตาจอมเตะขวัญใจเจ้าถิ่นให้ได้ เท่านั้นยังไม่พอ แฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ชมการเปิดตัวครั้งแรกในเวทีระดับโลกของทรงชัยน้อย จอมบูร่างเล็กหัวใจใหญ่ วัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองปากน้ำ ที่จะกลับมาคืนสังเวียนครั้งแรกในรอบ ห้า เดือน พร้อมเปิดตัวแย่งชิงแต้มชัย เจอกับทางด้านนิโคลัสเลสเทซิวา ดาวรุ่งน่าจับตามองวัย สิบเก้า ปีจากบราซิล ภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ไม่เพียงเท่านี้จะได้ติดตามผลงานของเดสลูโทโรแชมป์โลกปั้มจับล็อกรุ่นไลท์เวทแฝดผู้พี่ของไทยลูโทโรที่ขอลงจากบัลลังก์ชั่วคราวเพื่อกลับมารับมือน้องใหม่ฟานซิโกโรจากบราซิลร่วมด้วยคู่มวยไทยที่น่าจับตามองจาคอบสมิธพบกับทางด้านเดนิสพูริสที่ห้ามพลาดอัดแน่นรวมทั้งหมดสิบคู่ให้ชมกันแบบเต็มอิ่มสำหรับศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด ในวันพรุ่งนี้จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราคู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการับชมทางโซเชียลมีเดียวันและรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ